มีคนถามกันเข้ามาเยอะนะครับว่ากระทรวงอวของเราเนี่ยมีหน่วยงานอะไรที่พวกเราสามารถไปใช้ได้บ้าง วันนี้ก็เลยจะมาคุยกันมีหน่วยงานหนึ่งนะครับที่สามารถทำประโยชน์ให้กับพวกเราได้ เราก็จะมีสถาบันสทนนะครับหรือสถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาตินะครับฟังชื่อแล้วเนี่ยก็ดูแบบเฮ้ยอะไรแบบนิวเคลียร์นิวเคลียร์แต่จริงๆหน่วยงานเนี้ยสามารถช่วยเราสร้างงานเพิ่มรายได้ได้นะอย่างที่พี่ไปร่วมงานกับเขามานะก็มีงานหนึ่งที่เขาก็ชวนพี่ไปร่วมงานเกี่ยวกับเขาเอาแมลงวันมาแล้วก็มาฉายรังสีแล้วก็ให้แมลงวันเนี่ยเป็นหมันเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะไปปล่อยในสวนในไร่ที่กำลังมีผลผลิตเสร็จแล้วเนี่ยแมลงวันเนี่ยเขาก็จะบินไปผสมพันธุ์กันเองแล้วก็จะทำให้อีกตัวหนึ่งที่แมลงวันไปผสมพันธุ์เนี่ยเป็นหมันทั้งคู่สุดท้ายแมงวันบริเวณนั้นก็จะเป็นหมันกันหมดเลย ก็จะทำให้เรากำจัดศัตรูพืชได้ผลผลิตที่ดีอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งของผลงานของสทนนะครับนอกจากนั้นนะครับก็ยังมีผู้ประกอบการอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่เราเนี่ยอยากจะส่งของดองเนี่ยไปขายที่ต่างประเทศยกตัวอย่างว่าปูดองเขาก็เป็นห่วงเขาก็กลัวว่าจะมีเชื้อโรคเนี่ยติดไปกับปูดองด้วยนะครับสถาบันนี้แหละครับก็สามารถมาฉายรังสีแล้วก็ทำให้ปูดองเนี่ยสามารถส่งออกไปต่างประเทศให้กับผู้ประกอบการสามารถขายของได้ครับ